เอ็ม วี ชายในฝัน SBFIVE เป็นยังไง
นี่พวกผมก็ยังไม่เคยดู
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
หนึ่ง
ที่อยากให้เขามาเคียงกายไม่ต้องรอกันอีกต่อไปเพียงแค่เธอเปิดใจเปิดตาดูแล้วเธอก็จะเห็นโปรดมองมาที่ฉัน ที่ยืนอยู่ตรงนี้ จะทำให้ฝันเธอเป็นจริง ให้เธอด้วยความรัก ใจ ที่มี แต่เธอ นั้นต้องการ แต่หากเธอ
โปรดมองมาที่ฉัน ที่ยืนอยู่ตรงนี้ จะทำให้ฝันเธอเป็นจริง ให้เธอด้วยความรัก ใจ ที่ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
อยากให้แฟนคลับทุกคนได้มั่นใจว่าวงเรายังไม่แตกนะครับผม
ว่า ครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่าพวกเราจะมีงานแต่ละสายที่แตกต่างกันไป
อ่า
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว เมื่อเร็วในอดีตที่เรายังเอ่อเขาเรียกว่ามี passion เดียวกันมีทางเดียวกันมีเรื่องของการทำเพลงด้วยกันอยู่
มี passion เดียวกัน ครับ
เราจะกลับมารวมตัวกันเสมอ เพราะฉะนั้นแฟนๆทุกคนสบายใจได้ครับเอส
อ่า
บี ไฟว์ ไม่แตกแน่นอนนะครับ
ก็คือวงไม่แตกแน่นอน
ครับผม
ก็เป็น
จากหัวใจผม
ใช่ก็เลยโยนเข้าเพลงด้วยว่าชายในฝัน
ใช่
อ่ะงั้นเข้าสคริปต์เลยแล้วกันเพลงนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ครับคอปเตอร์
โอ้ โอ้โยนเก่งนะเนี่ย คือเรื่องของที่มาที่ไปนะครับพี่
ครับ
พี่เต้มันเป็นยังไงนะ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าไงครับ ตอนตีสี่
ตอนตีสี่ครับ
ครับผมเออผมจำได้แค่นี้แหละ
ฮะ
อันไหนพี่ตีมันว่าไงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อาตีดีกว่าตีไม่ค่อยได้เจอคนเลย
เออ
เออ
พูดหน่อยเป็นไงบ้างชายในฝันเราอ่ะ
พี่ตีทุกคนอะคิดถึงคุณ
วันนี้ใส่สีแดงด้วยให้พูดเยอะๆเลย
เกี่ยวด้วยเหรอ
ก็จริงๆเพลงนี้นะครับเอ่อเรียกว่าทาง
ใช่ใช่เพลงนี้มาจากที่ เอ เอ็กซ์ แอล Stage
เอ่อก็ได้ให้พวกเราได้ได้ทำซิงเกิลนี้
ครับ
แล้วก็ได้เป็นชายในฝันของพี่สเตในวันนี้
อ่า
ใครเกิดไม่เกิดไม่สำคัญ
อ่ะไม่ได้สำคัญละ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเพลงชายในฝันเนี่ยจากโดย เอส บีไฟว์
เอาใหม่เอาใหม่
พูดถึงอายุแล้วตัวเลย
เพลงชายในฝันเนี่ย
เพชรชิวนะผมทำงานลำบากนิดหน่อย
อ๋อ
อ่าก็ชายในฝันเวอร์ชันนี้ถือว่าเป็นชายในฝันเวอร์ชันสองพันยี่สิบ แล้วกัน
ครับ
เป็นเวอร์ชันใหม่ที่เรา arrange ขึ้นมาทำดนตรีใหม่แล้วก็ยังมีมีกลิ่นอายของ
ครับ
เก้าสิบ ที่ผสมกับความสดใสน่ารักของ เอส บี ไฟว์ ดูจากสีเสื้อพวกเราเห็นไหมฮะ
อ่า
แฟนตาซีมาก
สีสันแบบว่าสุดยอดอยากดู เอ็ม วี เหมือนกันนะแล้วเพลงนี้พิเศษมากๆเพราะว่าได้ข่าวว่าเพลงนี้ mix แล้วก็ master ที่เกาหลี
ถูกต้องครับผม
มีความใส่ความเคป๊อปเข้าไปด้วย
ใช่ครับผม คือจริงๆแล้วเพลงของ เอส บี ไฟว์ เกือบทั้งเพลงนะครับผมเราเลือกใช้ทีมงานที่มาจากเกาหลีด้วยส่วน
ครับ พูดเลยอยากพูดอะไรพูดเลย
เอ่อ พูดอะไรดี
ทุกคนฟังนะครับนี่คือประโยคที่บาสสุรเดชกำลังจะพูดออกมาครับ
เรียกมาทางนี้เงี้ย
และประโยคที่คุณจะพูด คือครับ มีการกระตัดถาวร
มีซาวด้วยมีซาวด้วย
นะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนครับตอนนี้นะครับเราเปิดโอกาสนะครับให้มาสัมภาษณ์นะครับผม เอส บี ไฟว์ ได้บนเวที อยากพูดอะไรไหมอ่ะ เออแล้วงานมีตคุณเมื่อไหร่นะ
คือเขาเขาให้จัดแบบเว้นที่เว้นที่แบบเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วมันไม พอผมก็เลยรอให้เขาจัดแบบปิดๆกันได้อะไร
อ่าโอเครอสถานการณ์มันดีขึ้นมีแน่นอน นะ คิดถึงเนาะเหตุการณ์แบบนี้นะ ไม่ได้เจอแบบนี้นานมากงานรวมคน หน้าหักแล้วดู
เอาทุกคนแหละฉันคิดว่า ไม่ไปน้องหน่อย เสียงนี่ก็คือเอาลงไม่ได้แล้ว ได้ค่ะ อันยองอันยอง คุณลุง คุณลุงเห็นหรือยังว่ามา